สวัสดีค่ะ ก็มาพบกับช่อง YouTube ถามประกัน หมวยก็ได้ห่างหายไปประมาณอาทิตย์หนึ่งนะคะ เนื่องจากว่าเออไม่ไม่สบายด้วยนะคะ แล้วก็มีในเรื่องของการอบรมความรู้นะคะ เพื่อที่จะนำมาพัฒนาให้ช่องนั้นมีประโยชน์สำหรับทุกท่านที่เข้ามารับชมนะคะ ก็วันนี้กลับมาได้ปกติแล้วในระดับหนึ่งค่ะ สำหรับคลิปนี้หมวยก็จะมาเล่า แล้วก็มาเชิญชวนด้วยนะคะ สำหรับท่านที่กำลังมองหาอาชีพนะคะ อาชีพที่สอง ปัจจุบันเนี่ยเป็นที่นิยมนะคะ คนที่จะทำงานอาชีพเดียวเนี่ยค่อนข้างจะน้อยแล้วนะคะ เพราะว่า ความมั่นคงในอาชีพเดียวเนี่ยมันมันหายากนะคะ มันมันเป็นไปได้ยากแล้วในปัจจุบันนี้นะคะ ดังนั้นเนี่ย เราควรจะมีสักสองอาชีพเป็นอย่างน้อยนะคะ เพื่อที่ว่าจะได้การันตีว่าวันข้างหน้าเนี่ยเราจะไม่ประสบปัญหาในเรื่องของรายได้ที่อาจจะหยุดไปจากอาชีพใดอาชีพหนึ่งเนาะ ค่ะทุกท่านคะ อาชีพที่เลือกได้เนี่ยกับบริษัทไทยประกันชีวิตนั้น เราก็ได้มีการเตรียมหลักสูตรนะคะ แล้วก็คอร์สอบรมเนี่ยที่อัดแน่นไปด้วยคุณภาพนะคะ เพื่อ ให้ท่านที่กำลังมองหาอาชีพที่สอง หรือกำลังจะก้าวเข้าสู่ธุรกิจประกันชีวิตนะคะ เราพร้อมนะคะที่จะให้ให้โอกาสในการเติบโตแบบไร้ขีดจำกัดนะคะ กับคุณวุฒิต่างๆที่ทางบริษัทเราเนี่ยมีการจัดเตรียมไว้ให้ อยู่ที่ทุกท่านนะคะ เข้ามาแล้วเนี่ยจะเรียนรู้และนำไปพัฒนานะคะ เพื่อให้ก่อเกิดประโยชน์กับตนเองและกับลูกค้าหรือเปล่านะคะ ถ้าเรียนรู้แล้วเราไม่ไปเกาะไม่ไปทำไม่ไปลงมือทำเนี่ยแน่นอนค่ะ มันไม่ก่อเกิดอะไรให้กับตัวท่าน และกับลูกค้าของท่านอย่างแน่นอน นอกจากในเรื่องของคุณวุฒิความรู้หรือหลักสูตรที่ทางบริษัทเราเนี่ยมีการจัดเตรียมไว้ให้กับท่านที่จะเข้ามาในธุรกิจแล้ว เราก็มีเครื่องมือนะคะที่สนับสนุน การขายให้กับท่านด้วยนะคะ ไม่ต้องกลัวนะคะว่าเข้ามาเนี่ย ท่านจะไม่รู้เรื่องของแบบประกันหรือผลิตภัณฑ์ของบริษัทเรา เรามีเครื่องมือให้กับท่านพร้อมที่จะ ออกไปขายได้เลยนะคะ หรือออกไปแนะนำให้กับลูกค้าได้เลยนะคะ เป็นเครื่องมือช่วยในเรื่องของการขายและก็การบริหารจัดการลูกค้าหรือผู้มุ่งหวังที่เราจะไปพบนะคะ แล้วก็เครื่องมือช่วยในเรื่องของการบริหารจัดการทีมสำหรับบางคนนะคะ ที่เข้ามาเนี่ยอยากจะเป็นผู้นำเนาะอยากจะเป็นผู้นำชอบบริหารมากกว่า แล้วก็อีกส่วนหนึ่งก็คือในเรื่องของ Digital Agent เว็บไซต์นะคะ ก็จะเป็นการเป็นเว็บไซต์ที่รวบรวมข่าวสารความเคลื่อนไหวในอาชีพพร้อมสื่อการตลาด ที่ เตรียมไว้ให้กับฝ่ายขายด้วยนะคะ แล้วก็อีกส่วนนึงก็คือเว็บไซต์สำหรับรูปให้กับ ท่านที่ต้องการขยายช่องทางเนี่ย ไปสู่การตลาดในรูปแบบที่ตัวเอง อยากจะทำนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวนี้ อาชีพประกันชีวิตเนี่ยก็สามารถขายออนไลน์ได้แล้วนะคะ เพราะว่าเราสามารถที่จะใช้ face to face แล้วนะคะ สามารถขายประกันได้ทั่วทั่วประเทศเลยนะคะ ไม่จำเป็นต้องไปพบหน้าแล้ว และคลิปนี้นะคะ หมวยก็จะมาเชิญทุกท่านนะคะ ลองปลดล็อกในตัวของทุกท่านเองนะคะ เพื่อสร้างอิสรภาพทางการเงินเนาะ เอ่อ งานสัมมนาตัวแทนมาตรฐาน ซึ่งจะจัดขึ้นในวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบเอ็ด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เนี่ย ในเวลา สิบสองจุดสามศูนย์ ถึง สิบหกจุดศูนย์ศูนย์ น.เนี่ย ทางโปรแกรม Zoom นะคะ ท่านสามารถที่จะสมัครเพื่อที่จะเข้ามาดูในเรื่องของโอกาสทางธุรกิจอุตสาหกรรมประกันชีวิตเนี่ย ถ้าท่านเข้ามาทำเนี่ย ท่านจะทำได้ไหมนะคะ แล้วรายได้ความเติบโตเนี่ยในธุรกิจประกันชีวิตเนี่ยเป็นยังไง ท่านสามารถที่จะ ทำอาชีพนี้ได้หรือเปล่า แล้วรายได้ท่านเนี่ยจะเพิ่มจากราย เอ่อ เงินเดือนของท่านได้ยังไง แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะ โครงการใดๆก็ไม่สามารถทำให้ท่านเนี่ย ร่ำรวยนะคะ ร่ำรวยได้ หรือมีรายได้เพิ่มได้ หากท่านไม่ลงมือทำนะคะ เมื่อท่านอบรมเสร็จแล้วเนี่ย ท่านต้องลงมือทำนะคะ ลงมือทำก่อน เพราะว่างานเราเนี่ยเป็นงานที่อาศัยสถิติหรือตัวเลขนั่นเองนะคะ ท่านจะเห็นว่าภาพบนหน้าจอท่านเนี่ย ท่านสามารถสัมมนาออนไลน์เนี่ย โดย โดยดูผ่านโทรศัพท์ได้เลยนะคะ iPhone ได้นะคะ หรือจะดูผ่าน iPad หรือแท็บเล็ตก็ได้ค่ะ หรือจะดูผ่านทางโน้ตบุ๊กก็ได้ ซึ่งก็จะทำให้ท่านเนี่ย เอ่อ เข้าใจง่ายเนาะ เพราะว่าโน้ตบุ๊กมันใหญ่นะคะ หรือจะเป็นคอมพิวเตอร์ก็ได้เหมือนกัน ขอให้เข้าโปรแกรม Zoom ได้นะคะ แล้วก็มีอินเทอร์เน็ตแค่นั้นเองค่ะ และสำหรับคลิปนี้นะคะ หมวยก็จะมาแนะนำในเรื่องของอาชีพ เพียงเท่านี้ค่ะ และหากท่านใดสนใจนะคะ ในโครงการที่หมวยเพิ่งแจ้งไปเมื่อสักครู่นะคะ จะจัดในวันอาทิตย์นะคะ ครึ่งวันบ่ายนะคะ ครึ่งวันบ่าย ก็สามารถติดต่อมาที่พวกเราได้ตาม คิว อาร์ Code ที่ท่านเห็นเลย หรือตามช่องทางต่างๆที่ท่านเห็น บน บนหน้าจอเลยนะคะ และอากาศเปลี่ยนแปลงบ่อยเนี่ยก็ขอให้ทุกท่านเนี่ยดูแลสุขภาพด้วย และพบกันใหม่ในคลิปถัดไปนะคะ สวัสดีค่ะ